ว pues no, ัตดครับในทูช่องสามชาชินนี่ทำไมมานั่งตรงพื้นล่ะเพื่อพี่นูมาเซลเด็กในลานาคนอน่งมานั่งตรงพื้นแต่ลูกน้องนั่งบนเก้าอี้พี่หนู่มไย้กาดนักนา จะห่ขนาดไหนไปดูกันเลยเจะแบ่งใหุ้เชนนี้ถก็ไมได้นอร้อนใช่ไหมรองมาถูร้อนจะเปิดเิแล้วน้องูรียนนะเป็นเทคน,น,นิคนะ้าเทคนผมยิ้ตาผมผมพัดลมิดนึิได้ไหมไม่ได้ ความน่ารักๆเจ้าของร้านกับลูกน้องไม่เคยถือตัวดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สามเจาชั้นวยนะคะบ๊ายบาย